สวัสดีครับ ผมอาร์มรัฐวิทย์อนุภาพครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนในเรื่องของการเช็คขนาด ว่าชิ้นงานเรามีผนังที่บางเนี่ย สุดเท่าไหร่ โดยปกติครับพื้นฐานเนี่ยเราเวลาเราวัดงานเนาะสมมุติว่าเราได้ไฟล์งานเป็นไฟล์ไฟล์กลางมาไฟล์ step นะครับเรา ต้องเอามาเช็คก่อนอยู่แล้วแหละว่าขนาดตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่โดยคำสั่งพื้นฐานเราก็จะใช้คำสั่ง measure ใช่ไหมครับในการเช็คเนาะ อ่าอย่างนี้ ตำแหน่งนี้ถึงตำแหน่ง รูนี้อ่ะ กว้างเท่าไหร่หาเท่าไหร่นะครับแต่ทีนี้นะครับเราอ่ะไม่สามารถที่จะเช็คได้ทั้งชิ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเนาะมันจะดีกว่าไหมครับถ้าเรามีเครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยเช็คตรงนี้เพื่อไม่ให้เราผิดพลาดซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าดูผิวเผินอ่ะดูเหมือนงานจะไม่ค่อยมีปัญหาเนาะอ่านะครับเรามาลองใช้คำสั่งนี้ดูเนาะมันอยู่ที่ evaluate นะครับแล้วก็คำสั่งจะชื่อว่า thickness analysis พอเราเข้าคำสั่งมานะครับให้เรานะครับเลือกปรับตัวอ่า thickness target parameter เนาะว่าโอเคถ้ามันต่ำกว่าสามมิลลิเมตรเนี่ยมันก็จะขึ้นสีไฮไลท์โชว์ให้ดูนะครับเรากด อ่าหรือเราจะเลือกเป็นช่วงก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะสามถึงห้าอ่านี้ก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ผมโชว์เป็น เป็นตัว อ่าต่ำกว่าสามมิลแล้วกันเนาะกด calculate นะครับหลังจากกด calculate แล้วเนาะโปรแกรมเนี่ยมันจะเริ่มทำการ generate ตัวโมเดลถ้าโปรแกรมโมเดลที่อาจจะมีความซับซ้อนสูงอะไรสูงเนี่ยอาจใช้เวลาสักครู่หนึ่ง นะครับอ่าสำหรับโมเดลนี้ออกมาแล้วครับนี่เห็นไหมว่าตัวสีนะครับตัวสีเนี่ยตัว tab scale thickness เนี่ยเราสามารถที่จะดูได้เลยว่าถ้าน้อยกว่าถ้าตรงไหนที่ประมาณสามมิลเนี่ยมันก็จะขึ้นสีฟ้าเนาะหรือว่าถ้าน้อยกว่านั้นน่ะก็จะขึ้นสีแดง ตำแหน่งที่เสี่ยงครับอ่ะอันนี้เราสามารถรู้ได้เลยว่าตำแหน่งนี้เสี่ยงแน่นอนเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับมันจะขึ้นเป็น ศูนย์จุดสอง อ่าอันนี้เสี่ยงนะครับนี่ เป็นการ preview ดูอย่างง่ายเนาะไม่ต้องมานั่งวัดเองนะครับนี่ ศูนย์จุดสอง อันนี้เราอาจจะต้องไปเพิ่มขนาด ความหนาของชิ้นงานเพิ่มขึ้น อ่านะครับเราสามารถที่จะเลือกลักษณะนี้ได้หรือนะครับถ้าเรามีจุด หรือผิวที่เราต้องการโฟกัสจริงๆอย่างเช่นผิวนี้อ่าผิวด้านในนะครับวงกลมด้านในสองวงกลม เราสามารถที่จะให้โปรแกรมเนี่ยวิเคราะห์เฉพาะตำแหน่งนี้ก็ได้ อ่าเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหม นี่ นะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถที่จะ save ตัว report นะครับ กด save ไป มันก็จะขึ้นมาเป็น report ให้เรา นะครับ โอเค ตัวนี้ นะครับ กดเปิดขึ้นมา นี่ก็จะขึ้นมาเป็น report ในลักษณะนี้เลยว่า โอเค target thickness อยู่เท่าไหร่นะครับ โมเดลโมเดลไหน มี face analysis กี่กี่ตำแหน่ง เมื่อกี้เราสี่ตำแหน่งเนาะก็คือส่วนของในรูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ นี่ สามมิลถึง สองจุดสี่สี่ มิลมีกี่ผิวนะครับ หรือน้อยกว่านั้นมีกี่ผิวอันนี้โปรแกรมก็จะบอกให้ด้วย แล้วก็เซฟผลมาให้ด้วย นะครับ และสุดท้ายครับเรื่องของ ชิ้นงาน อันนี้มันจะเลือกมาตามตำแหน่งของวิวที่เราวางไว้นะครับ ถ้าถ้าเราปรับวิวให้ดีหรือปรับวิวให้ชัดเจนกว่านี้เราก็จะได้ภาพที่ชัดเจนกว่านี้ด้วย ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับทริปทิปทิกก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ